กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่อง และ FC ที่รักทุกท่านครับ EP ที่ 49 ครับ มาใหม่ๆสวยๆเลยครับ รายการละ 300 บาทครับ บูชา 2 องค์ 500 บาทครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นพระเนื้อผงวัดพับครับ ลงรักเก่าครับ รายการที่ 2ครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์แปะยิ้มครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ ออกเนื้อพายเงินเลยครับ รายการที่ 3ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ หลังแบบครับ ลงรักปิดทองครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 4ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ เนื้อนวลนวลเลยครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ แก่งๆเลยครับ รายการที่ 5ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ นุ่มๆแน่นๆนวลๆเลยครับ มันๆเลยครับ รายการที่ 6ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักฝังตะกรุดเลยครับ ด้านหลังเป็นยันกระบองไขว้ครับ ฝังตะกรุด2ดอกครับ รายการที่ 7ครับ เป็นพระปางนาคปกครับ หล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วครับ เป็นพระกุครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าๆเลยครับ รายการที่ 8ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อมันๆเลยครับ มันๆแก่งๆแน่นๆเลยครับ รายการที่ 9 ครับ เป็นหล่อโบราณครับ พระกิ่งคลองตะเคียนครับ จานอักขระเลขยันต์ครับ ทั้งองค์เลยครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ มาพร้อมตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 10 ครับ เป็นพระสมเด็จครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ สมเด็จนั่งเสือครับ ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณครับ รายการที่ 11 ครับ เป็นพระผงสุพรรณครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับ เลี่ยมกรอบสีครับ เนื้อดำๆเลยครับ รายการที่ 12 ครับ เป็นพระสมเด็จครับ น่าจะเป็นพิมพ์เจดีโยครับ เนื้อนวลๆเลยครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ มาพร้อมตลับอันสวยงามครับ ฝังเพชรฝังพลอยครับ ราหูอมจันทร์ครับ รายการที่ 13 ครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเอมครับ ใต้ฐานเป็นอักขระเลขยันต์ครับ หลวงพ่อเอมวัดคลองโป่งครับ เมืองสุโขทัยครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆมันๆเลยครับ รายการที่ 14 ครับ เป็นพระผงวัดพลับครับ เลี่ยมจับขอบครับ เลี่ยมจับขอบเก่าโบราณครับ รายการที่ 15 ครับ เป็นพระซุ้มกอครับ เนื้อดินเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ 16 ครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เก่าเก่ามันๆเลยครับ เนื้อโลหะครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาครับ รายการที่ 17 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อแก่งๆมันๆเลยครับ ด้านหลังพุนๆเลยครับ เป็นตามดเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็ 300 บาทครับ บูชา 2 องค์ 500 บาทครับ ถูกใจได้เลยครับ รายการที่ 18 ครับ เป็นพระสมเด็จครับ บางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ อยู่ในตลับพร้อมของบูชาเลยครับ รายการที่ 19 ครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วครับ ด้านหลังจารอักขระเลขยันต์ครับ รายการที่ 20 ครับ เป็นพระปางลีลาครับ หล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วครับ ข้างเม็ดครับ เก่าๆเลยครับ ปางลีลาเอวองค์อ่อนช้อยอรชรอ้อนแอนเลยครับ แต่ก้าวอย่างมั่นคงมั่นใจครับ รายการที่ 21 ครับ เป็นเหรียญจอบหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เหรียญจอบเล็กครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ 22 ครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทวดครับ ต่อโค้ดกรรมการครับ หมายเลข number ครับ 462 ครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ รายการที่ 23 ครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณเนื้อเมฆพัดครับ จารอักขระเลขยันต์ด้วยครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ เนื้อเมฆพัดครับ รายการที่ 24 ครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ ด้านหลังโรยแร่ด้วยครับ สวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับ เนื้อมันๆเลยครับเนื้อว่านครับ รายการที่25ครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อแร่ครับ แกะได้สวยงามครับ มันวาวๆเลยครับ หรือจะเป็นเหล็กไหลครับ รายการที่26ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ ลักเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่27ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับเนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับมันๆเลยครับ รายการที่28ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์แปะยิ้มครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ ยิ้มแก้มปิเลยครับยิ้มอย่างมีความสุขครับ รายการที่29ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ ลักแดงแดงมันๆเลยครับ รายการที่30ครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ รายการที่31ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อผางครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับปีพ.ศ. 2512ครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่32ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ด้านหลังปั๊มรูปเจดีย์ครับ อยู่ในตลับพร้อมของบูชาเลยครับ รายการที่33ครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับเลี่ยมกรอบสีครับ รายการที่34ครับ เป็นพระสมเด็จแจวเรือจ้างครับ ลงรักปิดทองครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่35ครับเป็นพระสมเด็จนางพญาครับ เนื้อดินครับ ลงรักเก่าครับ สมเด็จนางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ รายการที่36ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อแก่งๆเลยครับพิมพ์7ชั้นครับ อกล่องหูบายสีครับ สวยๆคมๆมันๆเลยครับ รายการที่37ครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ เนื้อว่านเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่38ครับเป็นรูปหล่อโบราณครับ สมเด็จพุทธจารย์โตครับปีพ.ศ. 2500ครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆมันๆเลยครับ เก่าได้อายุเลยครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับใส่ไข่2ฟองครับ นุ่มๆมันๆเลยครับ รายการที่1ครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อคล้ายครับวัดสวนขันครับรุ่น1ครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เหรียญสภาพใช้ครับ รายการที่2ครับเป็นรูปหล่อโบราณครับ น่าจะเป็นสายใต้ครับ ด้านหลังเป็นดอกจันครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่3ครับเป็นพระหูยานหล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วครับ หลังลายผ้าครับ เป็นพระกู่ครับ ใส่ตลับพร้อมของบูชาเลยครับ หูยานลพบุรีครับ รายการที่3ครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เลี่ยมเก่าครับเจ้าของน่าจะบูชามาก่อนครับ มีเข็มกัดด้วยครับ รายการที่4ครับ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ เนื้อดินเก่าๆมันๆเลยครับ พระซุ้มกอเมืองกำแพงเพชรครับ สภาพใช้ครับ เก่าๆเลยครับ รายการที่6ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สภาพใช้ศึกเลยครับ รายการที่7ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพครับ เนื้อนวลนัวเลยครับนุ่มๆแน่นๆเลยครับ อยู่ในตลับพร้อมของบูชาเลยครับ รายการที่8ครับเป็นตะกรุดเก่าครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อทบครับ เมืองมะขามหวานครับ อำเภอชนแดนครับจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ รายการที่9ครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกันครับวัดพระญาติครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถครับ เนื้อทองคำหรือเปล่าครับ รายการที่ 10 ครับ เป็นพระกิ่งครับ หล่อโบราณครับ พระกิ่งจปรครับ ใต้ฐานจารอักขระเลขยันต์นี่ครับ อุดกิ่งครับ เนื้อเปียกทองคำครับ รายการที่ 11 ครับ เป็นตะกรุดหนังเสือครับ ตะกรุดหนังเสือครับ มี 3 ดอกครับ ฟันแทงไม่เข้าครับ แต่อย่าเข้าไปหาครับ เมตตามหาอำนาจครับ แคล้วคลาดปลอดภัยครับ มหาเสน่ห์ มหานิยม มหาอุดครับ ตะกรุดหนังเสือครับ รายการสุดท้ายครับ เป็นตะกรุดเก่าครับ ถักเชือกลงรักเก่าครับ ลายฟันปลาครับ เจ้าของน่าจะบูชามาก่อนครับ เก่าๆเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พี่ๆน้องๆสนใจแคปรูปส่งไลน์เข้ามาได้เลยครับ ที่ 080 953 6529 ครับ มาใหม่ๆครับ สวยโดนจิตโดนใจทุกองค์ครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ ขอบคุณครับ